อร่อย หอมหวานมันจ้า อร่อยมาก ฟินเวอร์ น้ำร้อนแช่ชากุหลาบเลยจ้ะ เราจะรอให้ชาออกเยอะๆนะจ๊ะ รอให้สีนะชากุหลาบออกเข้มๆกว่านี้ เยอะๆกว่านี้จ้ะ แช่ไว้สัก5 นาที เพราะสีเริ่มออกหมดแล้วนะคะ สีเข้มแล้ว แช่ไว้ประมาณ5 นาที 10 นาทีค่ะ กรองเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำไว้แช่ข้าวเหนียวกันจ้ะ เราจะแช่ไว้ประมาณ2 ชั่วโมงจ้า ระบายความร้อนนิดนึงจ้ะ แล้วเราจะใช้หัวกะทิมามูนข้าวเหนียวกันจ้า อันนี้สีขาวจ้ะ ข้าวเหนียวสีธรรมชาติจ้ะ แล้วก็จะมีสีดอกกุหลาบ สีชากุหลาบ กำลังนึ่งอยู่จ้ะ สีกุหลาบจ้ะ สีดอกชากุหลาบจ้ะ สีดอกกุหลาบ ชากุหลาบจ้ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิมามูนกันจ้ะ ใส่กะทิจ้ะ กะทิใส่หม้อ ตั้งไฟ เปิดไฟอ่อน ใบเตยจ้ะ ใช้ไฟอ่อน น้ำตาลทราย เกลือ คนให้น้ำตาลกับเกลือละลายจ้ะ ใส่ใบเตยด้วยนะ จะได้หอมหอม แต่ที่จริงหอมชากุหลาบแล้วจ้ะ อย่าให้กะทิแตกมันนะคะ คนพอร้อน พอน้ำตาลกับเกลือละลาย ก็ใช้ได้แล้วจ้ะ โอเคค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟ น้ำกะทิจ้ะ เราก็ใส่ลงไปเลย แบ่งเป็น2 สีนะคะ แล้วก็คนจ้ะ คนให้ข้าวเหนียวเขาดูดซึมน้ำกะทิของเรา ให้เขาเซตตัวขึ้น สีขาวก็เหมือนกันจ้ะ ทำแบบสูตรง่ายสูตรเร่งด่วนนะคะ ทำไม่เยอะค่ะ ทำกินคนเดียว สูตรเร่งด่วน เราจะปล่อยไว้สักพักค่ะ รอให้ข้าวเหนียวของเรา รอให้ข้าวเหนียวของเราเซตตัวขึ้นนะคะ
Wow!
เสร็จแล้วจ้ะ มะม่วงของเรา ราดกะทิจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทานกันจ้า
Time will tell.
มาจ้ะกินกัน ข้าวเหนียวมูนสีชากุหลาบแล้วก็ มะม่วง กินสีนี้ก่อนเลย สีชากุหลาบจ้า หอมกลิ่นชากุหลาบจ้ะ ข้าวเหนียวนุ่มมัน มันกะทิ มะม่วงหวานจ้ะ สีขาวมั่ง ข้าวเหนียวธรรมชาติ อร่อย หอมหวานมันจ้า หอมหวานมันจ้ะพี่น้อง อร่อยมาก ฟินเวอร์ ข้าวเหนียวมูนชากุหลาบค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวมูนขาว ธรรมชาติ มะม่วงน้ำดอกไม้ ลองทำทานนะคะ ใครสนใจเมนูง่ายๆ รวดเร็วทันใจ อย่าลืมนะคะ ชอบเมนูนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าเมนูหน้าจ้า
Time will tell me, oh. Time will tell me which way to go. Time will tell. Time will tell me, oh. Time will.